อ่ะ สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับผม วันนี้ก็ ยินดีต้อนรับครับเข้าสู่ช่องบ.เบียร์ ดั้มซิ่งอีกคลิปนะครับ นี่พามาดู นี่ครับ เอาสไลด์ออกแล้วครับ เอาถาดสไลด์ออกแล้ว มาดูเครื่องดูภายในกันเลย ทีนี้โจ๊ะๆเลยครับ แม่ อ่ะเป็นไง FC ครับ เป็นไงครับ ถูกใจหรือเปล่า นี่ อันนี้มีรังเครื่องมือนะครับ อันนี้เดี๋ยวเอาไว้ที่อู่ปลาเหลาเด้อ อย่างดีเลยครับ ไว้เก็บของที่บ้านสบายเลย ยัง ติดบ่
มันจะมีติ่งเข้า
ไม่ได้
แต่นี่ไม่มี
ไม่มีเลยไม่มีเลย ชนคือชนเลย
นี่แหละชนเออนั่นเลยไม่หล่นไม่หล่นหรอก นี่มีย่างอะไรด้วยครับ เรียบร้อยครับ โอ้ สวยจัดครับ
เอาไว้นี่ แล้วก็เอาไว้นี่
ใส่เลยใส่หูเดียวนะเออนะหาเราใส่ เดี๋ยวตำรวจบ่โบกเฮา นี่ใส่สิเลยตัว บ่ใส่จะไหนเลยตัวรถเฮาไงเห็นไหม เออนี่
เท่
เออนี่ก็ได้นี่ ใส่ไหนก็ได้ตัวรถเฮาไหม
ยังไง
เออน่ะเออ
เอาเบลติดไหมล่ะ ไอพี่เอาเบลพี่เอานะ
นี่ไอ้เบล
ฮะหมดแล้ว
หมดแล้ว เดี๋ยวตอน
เอาน็อตได้พี่
น็อตเถอะเอาน็อตเลย
นี่ผมบอกว่าให้ใส่แบบนี้เมื่อกี้น่ะเนี่ย เออ
เท่เลยนะ
นั่นแหละ ใส่แบบนี้ก็ได้รถเราอ่ะกลัวทำไม
ใส่ข้างเดียวนะ
เออใส่น็อตตัวเดียวเอียงเอียงเอา เออ เนี่ยเอามาตัวผีเดี๋ยววะ ตัวผีเดี๋ยววะ นี่บ่ได้วะส้นอยู่วะ ส้นบ่ได้บ่ได้ นั่นละตัวนั้นละตัวเดียวอยู่แล้ว เอา สรุปแล้วเอาคันนี้ครับ FC ไม่พูดเยอะครับ
แต่ว่าหนักน่าดูนะ ขาดนี่หนักเหมือนกันนะ
หนักนะแหนบลอยเลยเนี่ย
เออรอยเยอะเลย
สรุปเอาคันนี้ครับดู แบบเหลืองๆเลยครับนี่
เข้าทำไมนะ
ชุดถังทิฟฟี่สวยมากครับดู มาร์คยังไม่ได้ ยังไม่เคลื่อนเลยครับ สวยมากครับ ดูกันซีครับ ซี เหลี่ยมเลี่ยมเลยแหละ คันนี้ที่เด็ดเลยครับที่เด็ดเลยคันนี้จะเป็นช่วงล่าง8น็อตนะครับนี่ ช่วงล่าง8น็อตเป็นคานใหญ่ครับ เป็นคานหน้าใหญ่เห็นไหม
ไอ้ เลิกแพ้ เดี๋ยวเลยนะ
ใหญ่มากครับ คานหน้าใหญ่มาตรฐานครับรุ่นนี้เป็นรุ่นที่ผมใฝ่ฝันมากครับ อยากได้ครับ
ยังไงของมึงอ่ะ
สวย ทำลากลูกสบายเลยครับรุ่นนี้ น่าจะเป็นคันแรกของ ทีมงานปลาเราครับ ช่วงล่าง8น็อต เป็นคันแรกนะครับและก็อาจจะมีคันที่2ครับ
พ่วง
สวยเลยดูอ่ะ นี่จะเป็นเพลาข้างแบบนี้นะครับ8น็อตจะเป็นดุมใหญ่ครับ ดุมใหญ่เบรกใหญ่เฟืองท้ายใหญ่ครับใหญ่กว่าปกติเลย แอ้งวะ เจ๋วเลยครับ ใช้ลืมครับไม่ใช่ลืมใช้นะใช้ลืม บอกเลยว่าใช้ลืมไม่รอปู ใช้จนลืมครับ จำเลยใส่ไฟแล้วครับ ใส่ไฟใส่ป้ายทะเบียนเจอกันบุรีรัมย์ครับ เจอกันบุรีรัมย์
มันมาคู่กับมันเลยอ่ะ
หมูเบิ่งน้ำมันหมู กูเอามามัดไปฟังพี่ ใส่ไฟ น้ำมันมีบ่
น็อตเนิร์ดถอดไปเก็บ เฮ้ย ครบแล้วเหรอน็อตอ่ะ หัวอีกอ่ะ มันเกลื่อนอยู่เลยนะ
เยี่ยมครับแบตเตอรี่ใหม่2ลูกนะครับ อันนี้ก็เป็นเกียร์ HO ใหญ่เลยครับอันนี้ เกียร์ HO ใหญ่ไม่ใช่ HO เล็กนะครับเป็น HO ใหญ่แบบนี้แพงครับ
ไอ้เกใช้ได้ มีไอ้นี่อย่างเดียวไอ้น้ำปักตรงนั้นอ่ะ
เหลือลายวะน้ำมันหมู
เยอะ
ฮอดปั๊มบ่
เกมเข็มหนึ่งอ่ะเติมบางน้อยได้ ลองเอาขึ้น เติมไอ้ตรงหน้าโรงเรียน
อ่า
ถ้าไม่ถึงก็เลยไป ย้อนสอนขึ้นไปหน่อยนึงทำที แต่ผมว่าถึงอ่ะเกมขึ้น
ถึงว่าปู
เอาไม้มาทิ่มเนี่ยแล้ว
นี่ ดูเครื่องครับ โจโจ้ครับ สีนอก ครับ
ข้างฝั่ง
เหลี่ยมๆเลย แข็งแข็งกัดเนี่ย สายนั่นแหละมันต้องเบิ่งสายมันนั่นว่ามันไปหม่องใดบ่น่ะมันต้องไปไล่ไหม
อืมตัน
นั่นแหละ
หูมันตันเลย
ไหนอ่ะ
ตัน
ถึงบางน้อยอ่ะ
ถึงเดี๋ยวไปเติมเอา
ออกตรงหน้าโรงเรียนก็เติมเลย
สวยงามครับพระราม 8รอเลยครับกระเทยบอกครับคันนี้ จัดว่าเด็ดครับ ช่างเบลนั่นสายอะไรห้อยอยู่ข้างล่างใต้แบตเตอรี่เนี่ย สายอะไร เอาขึ้นมาพันไว้หน่อย มัดไว้ไหม
ไปเลี้ยวอ่ะ มาตายได้แหละ
ตัดก่อนเดี๋ยวมันช็อตมัดไว้เดี๋ยวมันช็อตกันตรงนั้น
แต่นั่นก็มัดไว้ตรงนู้นเลยเลย
JO8C ครับคันนี้โอ้เจ๋วมากครับ
ครับไปเลี้ยวข้าง
เดี๋ยวเราจะลอง
มัดไว้เลย
วิ่งกลับบ้านดูครับว่าจะใช้น้ำมันหมดไปเท่าไหร่ครับจากนี่ไปบ้านเราก็ประมาณ380โลครับ นะครับก็ประมาณ <laughs> เฮ้ยนี่ เฮ้ยตรงคาคอมแพงเนี่ยนี่กู คาคอมนี่
สงสัยจะเหมือนแต่ ไปหอดบ้านจะแขนดัง้
โอ
เดี๋ยว จะได้ต้องหลักสอง
ขายรถไหมได้ซื้อเราเลี้ยงไหมขายรถไหม มาซื้อรถก็ได้เลี้ยงอีกเนี่ย
ต้องให้เสียรถตู้ยังมั้ง
ตายแล้วชีวิตหมดเลยครับเอากูลองติดเครื่องมึง เบิ้งไม่เบิ้งน้ำนั้นมั้ง เอาติดเครื่องมึง จะได้ ว่างบ่ล่ะ ฮะ แจ๋วครับ นี่ โอ้เครื่องนิ่มมากครับดูอ่ะ นี่ติดเครื่องแล้วครับแทบไม่ได้ยินเสียงนี่แม่งเนาะ ยังวะ ข้างบ่เอาลงมึงเดี๋ยวข้างจะยกไหม สายคันเร่งมันฝืดๆนะครับ แต่มึงกู เอ้ยได้น้ำนี้ละเดี๋ยวก็ไปติดที่บ้านเอา
ไอ้ภาษีมันอยู่ในซอกนะในซองนะ
ใบภาษีอยู่ตรงไหนบุญ
นี่
ตามมึง ผมชอบมากครับสีอันนี้ดูอะสภาพ เกียร์เป็นเกียร์ power shift ลมครับเป็น HO ใหญ่ด้วยไม่ขึ้นครับครบทุกอย่างเลยคันนี้ เครื่อง JO8C ครับ J2 นะครับ J2 นะครับ อย่างเด็ดเลยอะ ไปใช้งานยาวๆเลยครับ เฮ้ย
นั่นเอง
ฮะ ไปรถนารถก็ได้ กูดำ หมู ลองเหยียบเบรกมั้ง โอเคครับ ไฟเลี้ยว ไฟเลี้ยว เลี้ยวซ้าย เลี้ยวขวาหน่อย ไฟเบรกติดครับ ขวา ซ้าย โอเคครับ ชัดเจน โอ้ ไม่มีควันเลยครับ อย่างนุ่มเลย เอ้า เดี๋ยวเราจะเดินทางกลับแล้วครับ FC เดี๋ยวรอชมกันคลิปหน้าครับ คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ